ไปไหนนะไปเมืองไหนนะ
ไปเมืองไหนกันนะถามไก่อะ
เนี่ยขับไปแป๊บนึงแม่ง
Compose รอด้วยกันดิรอไปด้วยกัน
คอมโพสเหรอ
โอ้ข้างบนนั่นแหละต้องหันกลับดิ
เอ้ยซอมบี้มา
รู้จะไป airfield ที่แพทอยู่เมื่อกี้ ผมให้ของก็น่าสนใจอ่ะเออ
Airport แล้วนะ
airport อ่ะ น่าสนใจอยู่เหมือนกัน
Airport มัน
ซอมบี้มาฟัก
ลากมอนแล้วฆ่าได้เลยอะ
ไหนอยู่ไหนกันวะ
มันต้องลากปืนเลย
ปืนแล้ว
โหด
มีบอสสองตัวเอาดิ
กูมีดาบเลเซอร์นะไอ้สัตว์
จะได้มีอะไรถ่าย
ไม่เป็นไรสัตว์กูมีพันนัดไอ้เหี้ย
จะได้มีอะไรถ่ายไปตีบอสก็ได้
เฮ้ยใจเย็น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 
เอ้ยบูมมันเจอรถมาเว้ย
เจอกัน airport เจอกัน airport เจอกัน airport
มีดาบเลเซอร์ไอ้เหี้ย
ไป airport นะ airport นะ
เลเซอร์กู สีเขียว
รถบูมเอ้ยก็เหมือนกันนี่รถเดียวกัน
Airport ใน airport อยู่ไหนวะ
airport อยู่ข้างล่างอะ
ข้างล่าง
อ้าวทำไมรถขยับวะไม่ขยับวะ
มึงตาม
เดี๋ยวซ่อมไปนึงนะพี่ไหม
ทำอะไรวะ
ซ่อมของแป๊บ
อ้าวทำไมรถไม่ขยับอ่ะ
เออ
มาซ่อมของหน่อย
น้ำมันหมดเหรอรถเจ๊งเหรอ เอาไอ้สัตว์กูฮัลโหลลูลู
ได้แล้วได้แล้ว
ไปขึ้นด้วยไปไปไป go go go
อ่ะพี่กิตไปพี่กิตไป
ไอสัตว์ silencer เกือบพังเหี้ย
โอเคเดี๋ยวตามหลังคนนั้นไป กด E ดิพี่
กดถ่ายเลยแล้วกันกูเฮีย
ข้างๆไปข้างๆกด E ดิ
อ้าว
อ๋อร้อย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 
60% แล้ว ความแข็งแกร่งของรถเหรอวะ
ไม่ใช่ไอ้นั่นน้ำมันพี่ พอแกงดูที่ค่า duration ที่เป็นช่องช่อง
ความแข็งแกร่ง
วางชนซอมบี้นะ
โอ้ชีส
โอ้ยรถต้นไม้
ว้าว motherfucker
นะเฮียรถพังรถจะพังแป๊บนึงซ่อมรถก่อน
ผมต้องซ่อมเลยพี่ทะยานพุ่งทะยาน
<laughs> พุ่งทะยานเลยนะ
มันคือยาเลย
ดิฟโอ้โหแน่แน่แน่แม่งดิฟมันชิบหายเลย
รถพังนะเว้ยทะยานอ่ะเมื่อกี้กูไปเช็คดูแล้วกูลองทะยานหนักๆดูแล้วพอกูมาดูค่า duration หายไป3ช่องอ่ะ
เออ
อ๋อ
มันมีทั้งหมด5ช่องระวังด้วย
มึงระวังพุ่งทะยานแล้วไฟลุกแบบครั้งก่อนอ่ะไอ้ที่คุณติดไฟลุกอ่ะ
แต่ไม่มีรถขับเอา เออ ใช่ใช่นั่นแหละเพราะว่า
พุ่งทะยานเออแล้วจะเอา ขับดีๆสิพี่โอ้
มึงขับไม่ใช่เหรอวะไอ้สัตว์
เมื่อกี้กูบอกพุ่งทะยานที่บอกครับ
อยากรู้ว่าขับ
พี่กิตอะพี่กิตอะพี่กิตอะ
เดี๋ยวนะ
อยากรู้ว่าขับรถชนบอสแล้วบอสจะตายไหม
ไม่
โอ้ย
โอเค
ตาย
เหี้ยมันถึกอ่ะ
ไปตามทางไปตามทางไปตามทาง
ไม่ตายเหรอ
โอเคโอเค
ไม่รู้มันถึกนะรู้
ไม่ตายรถเสีย
เอาสีแดง
ต้องมาถึกอ่ะ
เสียรถด้วยไม่ดีหรอก
โอ้ ถ้ามันจะอึดขนาดนั้นแล้วก็
เอาปืนยัดอย่างเดียวพอแล้ว
สองแม็กอะมันตายอะยิงสองแม็กตาย
ไอซีแม็กป่ะ
อะไรก็แล้วแต่สองแม็กตาย
เอาไม่ตายเลย
ไอ้บ้าไม่ตอบแม็กไม่ตายลูกซองไซก้าเห็นเขายิงกันห้านัด
ตายสองแม็กตายมันใช้สองแม็ก
ต้องยิงหัวเลยใช่ไหม
แม็กตายตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูฟาร์มบ่อยแต่กูไม่
ปืนแรงเปล่า
ต้องยิงหัว
ถ้ายิงหัว
ก็ต้องไปยืน
สองแม็กตาย ไม่แต่ยิงตรงไหนก็ได้ไม่ยืนที่สูงๆแล้วก็ยิง
บนที่ใดที่หนึ่งเลย เออแล้วก็ยิงหัวอัดเข้าไป
เฮ้ยเจอบ้านไร่
บ้านไรอะไร
แถวนี้น่าจะมีฟาร์ม PONY
มันมีที่ไหนล่ะ
ฟาร์ม PONY
เป็นซอมบี้หมดแล้วป่ะเนี้ย
เสียเวลาตรงนั้นอย่าไป
อุ๊ยอ้าว
เฮ้ยมีรถถังด้วยเฮ้ยทำไมแม่งซอมบี้มันบักมา
ครับ ซอมบี้ลอยได้
เฮียซอมบี้แม่งยืดเลย
ใช่มันเป็นชาติก่อนเป็นลูฟี่ปะเนี่ยเฮีย
ไอ้สัตว์อยากเห็น
เฮ้ย
อ้าวชิดชิดชิด
ซอมบี้
อยากเห็นจังเลยเฮีย
ซอมบี้มันตกมาจากไหนก็ไม่รู้ที่มันโดนเฉยเลยงง
เมื่อกี้ถ่าย
แม่งลอยขึ้นข้างบนอ่ะของแพทอะ
ซอมบี้แม่งยืดไปเลย
จอแพทแม่งลอยขึ้นข้างบน
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
รอดจะแดด
ไปดูซอมบี้ดูซอมบี้
ไหนซอมบี้ไหนวะไหนวะ
ไหนไว้สัตว์
ซอมบี้ยืดไอ้เฮียไม่เห็น
ซอมบี้ simulator
ไหนวะไอ้เฮียไม่เห็น
หากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี
เพลงนี้
้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดี
ว่าเป็นจอร์ด
พอไปเธอคนเดียว มันไม่เกี่ยวแต่สำคัญ
ตายยังวะ
ตัวฉัน นั้นอยากให้เธอได้ควัง
โตแล้วเหรอ
เหี้ย
ตกความแต่โทรเอาขับเพื่อกัน
อะไรวะ
มึงก็ขับตามเขาไปดิ
เป็นอะไร
โอเคโอเค
ขับไปเลย
ไม่กูยังต้องตามเว้ย
กิจเขาก ดดู map แล้วเขาขับเนี่ย
คือ กูเป็นผู้ตามที่ดีเข้าใจป่ะกฎของลูกเสือไอ้สัตว์
มึงก็ขับตามถนนนะไอ้สัตว์เดี๋ยวก็ถึง
ไก่แม่งดิฟว่ะซาด
ดิฟดิโลไทยแลนด์ดิฟอ่ะ
เอ้ยแค่ไทยแลนด์ดิฟ
ดริฟ
เออ
ดี
โอ
ถึง
ดีดีดิบดิบดิบดีดีดีดิบดิบดิบดี
สุด
อะไรวะ
ดิบ เวเวเว
โอ้ยนี่กูอยู่ในดงอะไรเนี่ยฮะ
ดีบกาดีบกาดีบกา
นิกมาจากไหน อยากเห็น PONY นิก้า
กะ
PONY นิก้ามีปะ
วันนี้ดิก้า
มันเป็นไงดำๆเหรอวะ
ฉันนั่งนิกาอยู่ริมตลิ่ง
แปลกใจเสียจริงนี้ก็ไม่กินเหยื่อ
เฮีย
นิก้าไม่กินเหยื่อด้วยนะ
โอ้ย
กล้าเฮียอะไร
ฉันนั่งตกปลานิก้านั่งเบื่อ ปลาไม่กินเหยื่อนิก้าเป็นไร
เป็นไรวะ
อ้าว
ต้องลงนิก้าเป็นไร
นิก้าไงพี่นิก้า
ถึงแล้วเหรอถึงแล้วเหรอ
ขับเข้าไปข้างในเลยค่ะล่าซอมบี้
นี่เราไปไหนไก่
โอ้ทำไม
ไปไอ้นี่ไง airport
airport เหรอ
frame rate ตก frame rate ตก
ขับเข้าไปโลด
โอเค
โอ้ขับไปเลยเหรอ
โอเค
ขับเข้าไปเลย
อะไรกูอะไรพี่บวกไอ้บวก
ตอนขับรถไม่ได้แม่งแหลกมากเลยนะ
แต่อย่าชนซอมบี้นะลาก
เออแหลกแหลก
เอาเห็นรถทำไมมันแหลกวะ
ตัวกระตุกตัวกูนี่หลุด
นี่เป็นไงเป็นไง
จ้ะจ้ะ
เริ่มจะหิวน้ำอ่ะเดี๋ยวกินน้ำ
ไปข้างในไปข้างใน ไปวนรอบสนามบินรอบนึงอ่ะ
ทางนี้นี่ป่ะ
คนเที่ยวแล้ว
ใช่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 รถแรกเข้าไปเลย
ดื่มน้ำพอดื่มเราได้ด้วยว่ะ
รอดเจอแดด
โอเค
ไปลากมาเลย
ดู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 
ถ้าจะลากต้องขับช้าๆนะซอมบี้ไม่โง่
โอ้โห
ไอ้ยควันขึ้นควันขึ้นควันขึ้นชิบหายควันขึ้น
อ๋อพี่กินคนไฟลุกไว้ใช่
เฮ้ยยู
เฮ้ยยูทำไม
นี่ดิฟดิฟดิฟ
เฮ้ยเยอะมากเลยว่ะ
ฟาสแปดฟาสแปด
ลากไปลากไป
วนแล้วไปไหนวะแพท
เฮ้ยยูยู
เฮ้ยมึงซอมบี้เยอะไปเปล่า
บูมตรงไปดิบูมคิดไหม
ซอมบี้แม่งเยอะดีว่ะ
กำลังหันกำลังหันเออ
เยอะมาก นี่ไงบุม
ไปเข้าไป
ทำไมมันเป็นสีฟ้าวะ
จอดข้างหน้าเนี้ยจอดข้างหน้าเนี้ยตรงเฮลิคอปเตอร์เนี่ย
เยอะดีป่ะ โอ้นี่เยอะว่ะ
เออ จอดตรงนี้เฮลิคอปเตอร์ดิสัส
เฮ้ยช่วยด้ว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 ย
ลงอะไรเนี่ย
ทำไมเป็นสีฟ้าวะไอ้สุด
นี่มันต้องมาตรงนี้มันต้องขึ้นตรงนี้มันเป็น ทางที่เราเอาไว้ฟาร์ม เฮ้ย โคลาโพก
เดี๋ยวไปแล้ว
ตายเลย
ฉันจะตามซอมบี้
แล้วของตกหมดเลย
อู้ร้อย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 มากร้อยร้อย
รอแป๊บรอแป๊บ
เดี๋ยวมาก็จะไปเอา
อันนี้มีของอะไรรู้เปล่าวะแพท
มาเหรอมาเกิดที่เดียวกันเลยนี่
อันนี้ใครยังไม่อยู่ในตี้เนี่ยเดี๋ยวแพทยิงตายนะเนี่ยไม่อยู่ในตี้เนี่ย
เอาของตัวเอง
เฮ้ยมึงช่วยเคลียร์ซอมบี้ก่อนจะได้ไปเก็บของ
เฮ้ย
เออ
เออเหมือนกัน
ก็เดินไปยิงเรื่อยๆไง
เอาออกจากตี้หมดนี้แล้วก็ไอแพทอินไว้ดิโอ้ยสะอึก
อ๋อแพทอินไว้เองแพทอินไว้เอง
ดีไว้มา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 
อ่าเฮียกด
โอ้โหเสียงปืนนี่กระหน่ำมาก
อยากว่าจะตายเฮ้ยเฮ้ย
กูกดผิดกูกดคลิกมึงโทษ
ร้อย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 
อ้าว
แพทกดชวนทุกคนแล้วบูไม่
อะไรมึงนี่
นี่ของอันนี้ของตะไมใช่ไหมหรือของใครเนี่ย
ต้องกดอ่ะ
ไหน
ไม่มีเมาส์อ่ะเอ้ยไม่มีเป้า
อันนั้นมันเงินธรรมดา
อ๋อเงินน้ำนา
เออไม่มีเป้าแล้วยิงยากมากเลยอ่ะ
Killing for ไง Killing for
พอทีนี้พอก็ยังปรับเป้าได้
มันไม่มีความแม่นเลยวู้
อ้าวเหี้ย
โอ๊ย ซอมบี้เต็มเลยค่ะ
มาอย่าทำอะไรเขาอย่าทำอะไรเขา
นี่อะไรวะเนี่ย
เก็บของยังไงล่ะกันเนี่ย
ต้องจินตนาการสัสๆอ่ะ
คือ แมนเด
อันหน้าของผม
เดี๋ยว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 กระสุนหมดเดี๋ยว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 
ของ
โอ้โหมาเลยอย่างนี้มาเลยมาเลย
โอ้ยเหี้ย
พี่ไม้ขึ้นรถพี่ไม้ขึ้นรถมาพี่ไม้ขึ้นรถมาผมเลย
อ๋อ
โอ้ยยากข้างหลังกู เพื่อนเล่นบอก
โดเรีย
ขึ้นรถเหรอ
ไปแล้วกระสุนมันจะหมด
เอาเหี้ยแล้วเอ้ย
ตื้อมาแม่งหลายนัด
มีขนมด้วย
โอเคเอาของ
จะอะไรกันนักกันหนาวะ
รถนี่มายืมบนรถผมนี่เฮ้ยของเขาเอ้ยอย่าเอาดิ
เอ้ยแพทอินไว้ไปแล้วทำไมไม่มีใครเข้าเลย
เฮ้ยแล้วใครเอาของกูไปเนี่ย
อ่ะ
โอ้โอ้
นี่ของพี่
ใครเอาของผมไปตรงนี้ของผม
แพทอินไว้ทุกคนแล้วนะกด
ตรงไหนวะ
เนี่ยตรงเนี้ยของผมหมดเลยเนี่ย
รับด้วย
ตรงริมกำแพงเนี่ยนะ
เอาของผมพี่โทษที
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
อ๋อไอสัตว์
เยอะไอ้สัตว์เยอะเดี๋ยวก่อน
โลโล
แม่งเยอะมากเลยใน airport เนี่ย
เยอะช่วยหน่อย เยอะมาก กี่สิบตัว
นี่คืออะไร
มาเร็วเดี๋ยวแพทพาไปหาบอส
ข้างๆรถน่ะของกูนี่ ก่อนจะหาบอสมึงเคลียร์ตรงนี้ก่อน
อ้าวได้สกาเฉยเลย
ตรงไหนอะแพทอยู่
เฮ้ยมันยืนทำอะไรกันน่ะ
เขาเรียกสกาหรือว่าเลเก
มันยืน้ผ่าผมไงมันยืนมันล่อผมอยู่
แพท survival คนเดียว
แล้วม
แพทลากบอสไปให้ไหมั
นยืนไม่ตีผมเลยนะ
บอสมันขึ้นตรงนี้ได้ปะ
แบบนี้มีบอสสองตัวโอ้ยเฮียเต็มเลย
เฮ้ยเยอะไปใครวะน่ะ
เฮ้ยมันยืนไม่ตีผมด้วย
เอ้ยนี่แพทกดอะไรนะลืมแล้ว
ทำไมล่อไว้ก่อน
อะไรอ่ะ
เฮ้ยกดตัวเองไง ไอหัวเราะตกใจเมื่อกี้
มืดละ
เดี๋ยวตกสะดุ้งเลย
หัวเราะที่ไหนแล้วไม่ได้หัวเราะ ตรงพี่จะกัด
พยายามต่อยอยู่ไม่มีของอ่ะตายแล้วหนึ่ง
เรน ซอมบี้ที่รัก
ตายแล้วสิเอา
ช่วยรอก่อนที่มันจะมืดก่อนที่มันจะมืดจะมืดแล้วเนี่ย
เฮ้ยกระสุนผมไม่มีอ่ะเอ้ยไม่กระเป๋า
ในวิชั่น
ไม่ตายแล้วสิโอ้โหยิงตายยากตายเย็น ตายดิเฮ้ ไม่ตายแล้วแม่งยังวิ่งหนีกูอีก
ฝั่งนี้มีสองตัวฝั่งนี้มีสองตัวเอาตายมาแล้วเหรอ
กูแม่งเยอะว่ะ
บอสอยู่นี่นะ มาเปล่า
เดี๋ยวก่อนกูเก็บของก่อนนะ
เดี๋ยวไป
แป๊บ
ไอสัตว์เอ้ยซีแม็กกูไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะซีแม็กกู
ข้างบนหอคอยซ่อมของได้นะเผื่อปืนใครพังอะไรเงี้ย
โอเค
เยี่ยมเลย
เอาบ่เอาบ่
เสียตังค์นิดหน่อยก็ได้อยู่ข้าง
แม็กอยู่ไหนวะ
สัตว์เอ้ยซีแม็กกูไอ้เหี้ยซีแม็กกู
ในค่ะ
ที่ซอมบี้วิ่งไล่เหรอ
เอ้ยได้ water ball ไอ้สัตว์
นี่ไงใครเอาซีแม็กกูนี่ไงซีแม็กกูซีแม็กกู ซีแม็กช้า
เอ้ยใครเก็บ water ball ได้นี่เก็บไว้นะเพราะว่ามันมีกิจกรรมอยู่
อ๋อโอเค
ค่ะ
เก็บอยู่เก็บอยู่
ใช่
โอ้แม่งเยอะมากเลย
เอาไปแลกของ
โอเคโอเคโอเคโอ้โหกว่าจะรอดชิบหายฮะเว็บ
ซอมบี้
ใส่ในวิชาอะไรสัตว์มา
ใส่แล้ว
เหี้ย
มึงไอ้เหี้ยใครจะฆ่ากู
ซื้อแม็กแป๊บ
นะยังสว่างอยู่
พิกิตของพิกิตอยู่ข้างบนนี้นะ
ไหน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 
นี่ก็มาเลย
กูต้องทักทายท่านผู้ชมแป๊บ
เฮ้ยแล้วกูไปเกิดอยู่ข้างหลังอะข้างนอกอะออกมารับหน่อยดิ
ทักทายกู อ่านตั้งนานทักทายท่านผู้ชมแป๊บเลยนะ
เดี๋ยวเอาไปรับ
เฮ้ยกูออก ข้างนอกจริงๆมันทำแบบว่าเป็นกระโดดเข้าข้างในได้นะเอ้ย พี่กิตคะเอ้ยเชี่ยไม่มี night vision เดี๋ยวคุยกันเอารถอะค่ะมาจอดไว้ข้างๆนี้หน่อยแล้วเดี๋ยวบักขึ้นเอา
โอเค
เฮโดโคตรเท่เลยฟาด
จะได้ไม่ต้องอ้อมไกล กิจกรรมอยู่ไหนวะ
E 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 E
รถจอดไว้ไหนริมรั้วเหรอ
โอเคจะถ่ายนะ
ฐานะฐานะเอาเขียวๆไปแดก
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย
เอาเขียวๆไปแดก
โอ้ยแพทอยู่ข้างหน้าเอ้ยใครขับรถอยู่อะมารับหน่อย
ตอนนี้เราอยู่ในเกม Infestation กับบาบูแพตตี้และไมกี้และกินอีวา
เอ้าหลุด
อีกรามา
หลุดอีกแล้ว
ไอ้แก๊สโซลีนโ
โซฮอ
ไม่โดนหรอกกูยังวิ่งผ่านมาได้เลย
ซฮอลเฉยกู
มันจะตะปบกู
เก็บแก๊สโซลีนไว้เติม
เรื่องก็เรื่องบอกมันอย่าเพิ่งไฮไฟว์ข้างหลัง
เอ้าแล้วใครตายอะ
มันจะไปรู้เหรอ
เอา
อ้าวใครสูญเสียชีวิตอ่ะ
แพ้เหรอ
บ้าพี่เข้าเกมมาปุ๊บตายปั๊บเลยอะ
ไม่ ตายแล้วนะ
อ๋อพี่กิตไง
ก็อ๋อเออรถพี่กีดใช่ปะล่ะ
เออ
อะไรวะ
ไปไหนไปอะไรไป
เรื่องครับ EVAGAMER
ก็คือถ้าอยู่ในรถกลับมาเกิดใหม่มันก็ไม่ได้อยู่ในรถไง
ไหน
เออแล้วตายเกลี้ยงเลยนะ เฮ้ยผีเข้าไปในลานจอดรถเพียบเลย
โอ้ยเฮียโอ้ยอย่าเพิ่งตะปบกู
ด้วย
เดี๋ยวอันตรายพี่ตอนนี้ไม่ปลอดภัย
โอ้ยแป๊บนึงไอ้เหี้ยซอมบี้แม่งตะปบกูโอ้ย
ไอ้สัตว์กูขึ้นรถก่อนแล้วไอ้สัตว์มองหน้าบอสแป๊บไอ้เหี้ย สับบอสไหน
อย่าเพิ่งต้องไปลากบอลมาก่อน ถ้าขึ้นรถไม่คันนี้เหรอเอาคันนี้เหรอ
สูงนาคันเนี้ย
ปกติพัดไปขึ้นนู่นไงไอ้รถดับเพลิงอ่ะ
ขึ้นบ้านเนี่ยเหรอ รถดับเพลิงเหรอ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เออเสียงบอสเสียงบอส
รถดับเพลิงที่อยู่ทางซ้ายนี่ป่ะทางซ้ายนี่ป่ะ
นี่
ไหนอย่ายิง
นู่นอ่ะไกลๆอ่ะ
ไหนวะไหนวะเดี๋ยวบอสมันวิ่งมา
อ๋อ
ไหนไงมาแล้ว
เล็กแป๊บ
กูวิ่งตามไอ้แพทอย่างเดียวละ
กูรถดับเพลิงนี่กันเนี่ย ขึ้นได้บอกว่า
เก็บหมดตอนนี้เก็บหมด
วิ่งตามไป ขึ้นไงวะเฮ้ยมันสูงไหมเหรอ
ไหนวะแพทอยู่ไหนวะ รถดับเพลิงไหนวะ
มันต้องไปรอที่รถดับเพลิงไม่ใช่คันนั้น
อ๋อไม่ใช่คันนั้นเหรอ
คันไหนอะแล้วคันไหนอะ
เอาเหี้ยบอสวิ่งมาแล้วนั่นน่ะ
คันไหนเอ้ยไม่ไม่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่
วิ่งมานี่วิ่งมานี่ตามแพทมาตามแพทมาตามแพทมา
หารถขึ้นก่อนไหม
ไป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 
วิ่งมานี่วิ่งมานี่
กูถือ
มีคนเร็วมีคนเร็วเลย
ตามแพทมาตามแพทมา
มันวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นขึ้นบ้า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 น
เออวิ่งตามมาวิ่งตามมาวิ่งระวัง นู่นนู่นนู่นไม่ไม่ไม่
ชิดชิด
บ้านบ้านนี้ไงบ้านซ้าย
ขึ้นรถ
ชิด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 
เนี่ย
นี่รถดับเพลิงเราจะมายิงบอสกันแบบไม่เสีย
ชิด
ไหนวะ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 
เลือด
โอเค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 
นี่คันนี้คันนี้คันนี้
อ๋อโอเคโอเคขึ้นไงอะ
ขึ้นนี้เดี๋ยวไปขึ้นให้ก่อน
ตามเหรอ
แพทรอดก่อน อ๋อขึ้นข้างๆนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่โดดขึ้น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 นี้
เรียกเร็ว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 กูโดนตีอะไรเนี่ย
ดู
เออ
หวาดเสียวหวาดเสียวเลย
เอาแล้วแหละยิงลุมยิงลุมยิง
อุ้ยบอสกี่ตัวเนี่ย
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
โอ้
ยิงหัวยิงหัวยิงหัว
โอ้ยิงไปเถอะยิงไปเถอะ
เฮ้ยเปลี่ยนรูปแบบ magazine กดอะไรวะ
โอ้แม่งอ้าว
อ้าวตายแล้วเว้ย
ไม่เห็นดรอปเลย
อะไรตก
ดอกตังนี่ไงสัน
อะไรวะ ตกใจ
กูมาแค่เนี้ยเพื่อตังค์ไอ้เหี้ย
ใช่เพื่อตัง
อุ้ยได้ตั้ง1,000เนี่ยโอ้
กูโดนหัวไปทีนึงไอ้สัสกูโดนหัวไปหนึ่งทีเพื่อตังค์เนี่ยนะ
กูได้ด้วยนะคนอื่นไม่ได้
What the fuck
เอ้ยอย่างน้อยกูได้ตังค์เลยคนอื่นไม่ได้
ก็มึงได้ไงเหี้ยเรื่องของมึง
มีอีกตัวหนึ่งจะไปเปล่า
ไปดิ
ไปดิไปดิ
อ่า
เดี๋ยว
ตามพี่มา
เฮ้ยแพท
เปลี่ยนปืนแป๊บ
ฮะ
ทำไงเปลี่ยนรูปแบบการยิงอะตอนนี้เรายิงแบบเป็นไอเนี้ยแบบ semi อะ
โอ้100 นัดเหลือวะ
จำไม่ได้อะ
กดอะไรวะ กดอะไรวะตอนนี้เรา
ร่อยนัดร่อยนัด
อ๋อนี่ไงกดตัว X กดตัว X เป็นการเปลี่ยนรูปแบบการยิงโอเค
นะ
เรียนรู้ละ
ตัวไหนนะ
ตัว X ตัว X มันจะมี auto กับไอเนี้ย semi
อ๋อเออใช่
โอเคกูใช้ semi ดีกว่า
อ๋อ
semi แม่ง
เดี๋ยว
OP สุดแล้วไอ้สัตว์ มีไหมมีบอยไหม
เออ
มีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวพาไป
เอา พี่กิตแว้นไหมพี่กิตแว้นมาเลย
รถใครรถใครรถใคร เฮ้ย
ไหนวะไหนวะ
พี่กิตลากซอมบี้มา
ซอมบี้มันมาเยอะนะ พี่กิตผมอินไว้ไปแล้วรีบกดรับอินไว้หน่อย
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยขึ้นรถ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 เดี๋ยวซอมบี้มาขึ้นรถขึ้นรถ
เดี๋ยวตายโหง
รถไหนรถไหนวะ
รถไหนก็ได้ขึ้นไปเถอะ
เออไปด้วย
รถนี้แล้วกันรถนี้แล้วกันถุงดิ
โอ้ยย่าแม็กหมดแม็กหมดแม็กหมด
โอ้ยเหี้ยขึ้นรถแล้วไอ้เหี้ยกูขึ้นรถเลยมัน เอา
กูไปดีกว่า
ขึ้นไงวะไอ้เหี้ย
ไม่
ไอ้เหี้ยรถนี้ขึ้นไม่ได้ไอ้สัสไอ้เหี้ย
กูขึ้นแล้ว
เฮ้ย กูเดี๋ยว
เชียร์แล้ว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 เชียร์
เฮ้ยข้างหลัง
โอ้ยย่าย่าย่าโดน
แล้วเชียร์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 แล้ว
คุณเกต
เฮ้ยกูได้รถคืนแล้วไอ้
ฮะ
ยิงดิรถอะ
สัสกูได้รถคืนแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ย
มันโดน
กูได้
โอ้ยทำไม
แล้ว
เชียร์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 
เฮ้ยมา ที่กูมาที่กูมาที่กูมาที่กูกระโดดอยู่กระโดดอยู่มาที่กูแล้ว
โอ้โหมาเป็นล้านเลย
มานี่มานี่ดิวิ่งมาดิวิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้รถนั้นขึ้นไม่ได้รถนั้นขึ้นไม่ได้รถนั้นขึ้นไม่ได้มาดิ มาได้ดิ
เย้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 
โอ้เป็นล้านเลยเหี้ย
ไอ้สัตว์
โอ้
เป็นล้านเลยเหี้ย
ย
เป็นล้านเลย
เชียร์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 
ขึ้นมาแล้ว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 
no no
ขึ้นมาแล้ว
เย้ stamina หมด
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
พี่ไม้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 
อะไร
วิ่งด้านหลังมันจะมีตรงเนี้ยทางขึ้นอยู่เป็นบ้าน
เอาเหี้ยกูขึ้นได้แล้วลงมาทำไมเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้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 ย
เอาคุณกินโดนลุมปะเนี่ย
stamina กูหมดกูวิ่งต่อไม่ได้
ขึ้นไปที่เดียวกับแพทดิขึ้นที่เดียวกับแพท
ตรงนั้นขึ้นยากหน่อยนะ
ขึ้นยากด้วย
ไม่มีมุมต้องมีมุ
งั้น
โอ้โห
มเว้ย
ไอ้เหี้ยงั้นกู support พี่ไม้ก่อนแล้วกัน
โอเคโอ้โห
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
โอเคพี่ไม้เรียบร้อยแล้ว หมดละ
เอ้ย water ball น่ะ
โอ้
โอ้
จะเอา water ball
stamina กูหมดกูทำอะไรไม่ได้เลย
บอล
เอ๊ะ โอ้ของแบบเป็นล้านเลย
ของดอกเป็นล้าน
เงินนี่รวยอ่ะ
มอเตอร์บอล
อ้วนเลยเฮีย
โอ
อ้วนเลยเหรอวะ
้
กินผีที่มัน
เป็นไงลากมาดีป่ะ
เหรอ
ลาก
<laughs>
ลากบอกไม่ขาด
มา ลากไม่ถาม
โอ้โห ลุ้น
สังขารตัวเองเลยเฮีย
ไม่ถามเลย
ระทึกเลย หัวใจจะวายไอ้เหี้ยโอ้ตกใจ
ลากไปดูสังขารตัวเองเลย
มาเดี๋ยวพาไปอีกบอสอีกตัวไปยัง
ลากไปดูสังขารตัวเองเลยเฮีย เฮ้ยมีตัวมาแต่1 EA
ไปเอาบอส
มานี่
เขาเหนื่อย
อ่ะ
เข้าโกดังเข้าโกดัง
ฮะ
เสียงอะไรวะ ฮัลโหล
ไปหาบอสไงเข้าโกดัง
โกที่มีลำโพงเนี่ย
ซอมบี้ไล่ใคร
ได้ดังมาก
อ๋อมันดังมากเลยใช่ไหม
แล้วใครถืออะไรทำไมวิ่งช้าจังอะ
stamina ข้างหมดเปล่าเฮ้ยด้านหลังเพื่อนเพื่อนมาด้านหลังเพื่อนเพื่อนมา
หมดหมดหมด
เพื่อนมาว่ะข้างหลัง
วายไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว
ไป เข้าโกดังนี้ไปเลย
อย่ามาฆ่ากูปืนเยอะอย่า
ไม่คุย
กูเยอะ
ไอ้ดูหลังให้ด้วย
go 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 let's move
โอเคไป
เดี๋ยวแดกก่อน
โอเคโอเค
เต็ม
เจ็ด
แดกเสร็จแล้ว
โอเค
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
ไปเร็วจัง
เย้
เฮ้ยอย่าเฮ้ย
กูนึกว่า มาเวลครั้งนี้ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามา PVP ไอ้สัตว์
กูว่าไม่ต้องพีพีหรอกซอมบี้มันเยอะเกิน
กูนึกว่า Guild Wars ไอ้เหี้ย
แม่งมันกว่า PVP มันกว่า PVP
เฮ้ยด้านซ้ายมีกระเป๋าด้านซ้ายมีกระเป๋า
มันพีพีไม่ไหวละ แม่งตายทีแม่งยาวเลย
นิว อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้มี General Store ด้วยเหรอวะเหี้ย
ใช่แต่มันเป็นร้านล้างไงแต่ตรงนั้นไม่มีบอสนะจะไปเคลียร์ตรงนั้นก่อน
ร้านที่ว่า ตรงไหนมีบอส
มานี่มานี่เดี๋ยวมานี่
โอเค
เดี๋ยวมาอีกด้านหนึ่งตรงนั้นไม่ค่อยไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เป็นหนึ่งหน้าเลือดไหล โอเคเรียบร้อย
โอ้ใครเอาซอมบี้มาไว้ตรงนี้เนี่ยไอ้สัตว์
กูช่วย พาซอมบี้ก่อนพาซอมบี้ก่อน
มาฝาก
โอ้อาซอมบี้มาฝาก
อยากให้เธอได้กิน
อยากให้เธอได้กิน
กินซอมบี้เนี่ยนะ
แต่เธอนั้นไม่กิน
ซอมบี้มีวิตามิน
<laughs> ซอมบี้
ไม่ต้องกินของแพ้
เออขอขึ้นมาข้างบนหน่อยไหม
ให้มันได้ อย่างนั้น
What the fuck dude What the fuck
มาเรา
ฟังดูดเลยนะ แม่ง
วันนี้น้องแพทพาทัวร์นะคะ
เฮ้ย
น้องแพทพาทัวร์
แพทเองน้องแพทเอง
น้องแพทพาล่าบอสครับ
ไอ้สัตว์ กูได้ชื่อคลิปไอ้สัตว์น้องแพทพาทัวร์
น้องแพทพาทัวร์
<laughs>
แพทพาลง raid บอส
episode 1
มาเอ้ยตกใจหมด
หัวทิ่มเฮียซอมบี้ขี้กาก
เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์
น้องแพทพาทัวร์ episode 1 The EVA return มาซอมบี้เต็มเลยเหี้ย
ขี้กากก็จริงแม่งแต่มามันเมื่อกี้ไม่ไหว
ไปเลย
อีวารีเทิร์น
น้องแพท stand by me อะ
ทำไม
น้อง
แต่
เนี่ยเกม
แพทจะเต็มไป
ไม่มีอะไรนะ
นี่มันอะไรเนี่ยเมทัลสแค
น้องแพท
<laughs> น้องแพท
ต
ปิดตำนานแสบ
ปิดตาจอนแสบ
ไอ้โหสัตว์
แพทเต็มลาแสบดีกว่าเท่
มันบอก not safe ไม่ safe
มานี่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 เราจะเจอบอลแล้ว
มันบอกห้าม save ที่นี่
เนี่ย
ไหน
เจอบอลแล้วหนีไงวะ
แถวนี้ป่ะ
เดี๋ยวกูได้ยินเสียงเท้าบอลแล้วกูสัตว์กู
นี่มานี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ทุกคน
โอ้ยขึ้นไม่ได้ด้วย
เดี๋ยว กูเจอที่คืออะไรอ่ะกูเจอที่คืออะไรอ่ะกูเจอที่
ขึ้นนี่ขึ้นนี่ทุกคน
เฮ้ย
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
กูจะตายกูจะตาย
อ้า
ขึ้นมาขึ้นมา
ช่วยด้วย
อ้า
ขึ้นมาเร็ว
ยิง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 อะไรยิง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 
ต่อไปอยู่บน
เฮียกูจะตายกูจะตายแล้ว
บูมมาดิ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 มาดิมาดิเนี่ยมึงขึ้นได้
กูสบายป่ะ
ยากอะ
ใครวะเนี่ย
คือตรงนี้ไป
รู้กูกลัวก่อนไม่มี
บูมนี่
เออกระโดดมานี่ดิกระโดดมานี่ดิหรือว่านี่ตรงนั้น
ปืน
เอ้าไอ้เหี้ยทำไมกล่องร้อยไอ้สัตว์ทำไมกล่องร้อยไอ้เหี้ย
ก็ได้แล้วยิงอ่ะ ตายแล้วเว้ยได้อะไรวะ
โอราโอราโอรา
โอ้ตังดอกไอ้สัส
เฮ้ย ตังของกูโอ้ยชิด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 
ของกู
ช่วยบูมก่อนช่วยบูมก่อนช่วยบูมก่อนโอเคได้ปะเคลียร์
ชิดชิด
ก็บอสที่ airport มี2ตัวค่ะแค่นี้แหละตรงนี้ก็
สงสารบูมสุดเลยเหี้ย
เกมอะไรแม่งหลอนที่ผายเลยเฮีย
หลัง
แม่ง
ไม่มีอะไร
อยู่แล้ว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 
เอ้า
เราไม่มีอะไร
หยอกหยอก
นี่ใครทำไมโดนเสียบ
นู่นแฟนขับใครมาหนู
เขาเป็นไรครับ
แฟนคลับใครมา
แล้วใครแม่งติดไอ้นี่อยู่วะเนี่ย
ศพติดกำแพงเงี้ย
ใช
โคตร hardcore เลย
่
ปืนเห็นพี่แชมป์มันก็
ไหนวะไหนวะ
จะไปซ่อมปืนข้างบนไหมเราไปโดดร่มกันไหม
เฮ้ย เฮ้ยมีโดดร่มหน่อย
โดดทำเหี้ยอะไรไม่มีร่มไปตัด
มีร่มเหรอ
เฮ้ยโดดได้ไม่ตายหรอก
เกือบตายฮะ
กูลองแล้ว confirm
จริงเหรอจริงเหรอ
มึงโดดให้ดูก่อนแล้วกัน
มี confirm ด้วยนะ
เอ้ยได้เลยไปดิขึ้นมาดิ
เช้าแล้วเช้าแล้วตอนนี้ยังไม่สาย
เช้าแล้วเช้าแล้ว เอามุมไหนมุมไหนเพื่อนๆ
แล้วมันจะกางร่มยังไงวะ
กลางไงวะ
เออเดี๋ยวมึงลงไปแล้วก็ค่อยกด อะไรก็ได้กดเถอะ
กด
เอา
มึงรอ
อ้าวเหี้ย
ไม่มี
เอ้ยยังไงเนี่ย
ไปดีกว่าไปดีกว่า
บ้าเหรอ
เฮ้ยนี่เดี๋ยวแพทโดดโชว์เลยว่าไม่
ไหน
ใจเย็น
ตาย
โดดดิโดด
ใจเย็นเดี๋ยวรอกูด้วยใจเย็นเดี๋ยว
เดี๋ยวพิสูจน์ให้เลยแพทกล้าท้าลองเลยโฆษณามากเลย
อ้าวไอ้แกแล้วกูโยนปืนไป
มีพิสูจน์ด้วยนะ
เออเดี๋ยวพิสูจน์ไปน้องแพทเลย
ไปน้องแพทด้วยนะ
เฮ้ยใครยิงเลเซอร์วะใครยิงเลเซอร์วะ
ไปน้องแพทด้วยนะ
มาออกมาออกมาออกมามายืนดูแพทมา
ไหนน้องแพท
เดี๋ยวคอยดูน้องแพทไม่ตายหรอก
ไหน
อ่ะไปไหนลองไป
ไงว่าไงวะ
เอาแล้วใครอยู่ในบ้านอ่ะไม่ออกมา
เขาเดี๋ยวแป๊บนึง
ออกมาออกมา
กำลังมา ดูน้องแพทมาดูน้องแพท
เดี๋ยวเขาใส่ปืนให้ครบก่อนแป๊บนึง
ถ้าแพทโดดแล้วทุกคนต้องโดดตามนะถ้าแพทไม่ตายอ่ะใช่ป่ะ
น้องแพท ปับ ปับ น้องแพทไม่ตายปุ๊บซอมบี้เกิดแล้วก็เราน้องแพทตาย
อ่ะ
ห่วยมา นับละไปแล้วนะ
ยัง
อ่า
ไปเลย
ไหน
ก่อน
ไปเลยไปเลยไปดิ
วะไหนวะไหนวะ
3 2 1เอ้ยกูไม่ตายไม่สัตว์ไปแล้ว
กูว่ากูไม่ไปดีกว่ากูลงดีกว่า
เอาอย่าลงมาดิ
เออไปปล่อยแพทลงไปคนเดียว
กูเดินลงดีกว่า
เออเหี้ยเออ
ไปดีกว่าไอ้เหี้ยไปไอ้สัตว์หมด
อะไรวะ
เดินลงดีกว่า
เวลาเล่นอะไรไอ้เหี้ย
ไปแม่งไร้สาระมากเลยไป
กูอีกแล้วเหรอไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไร้สาระมาก
มีแบบที่มัน hardcore นี่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
มี hardcore นี้เดี๋ยว
ปกติชอบอยู่ในนี้
มึงจะเอามากกว่านี้เหรอไอ้เหี้ย
ที่ใครวะถือลูกซองที่ใครวะ
ไอ้สัตว์แฟนคลับโอ้ยกูโดนตบไอ้เหี้ย
พี่เองพี่เองพี่เอง
โดนตบด้วย
อ๋อมันตบ
เดี๋ยวค่อยๆลากมาแป๊บ
รถมันโดน damage พี่ไม่ใช่เหรอไปแล้วกูลงแล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้ว
ชิบหายแล้วพี่
ไป
กูลงแล้ว
ชิบหายแล้ววิ่ง
เรายกไปพวกเราชิบหายสองคนละ
วิ่งล่อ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 หาที่พึ่งก่อน
ว้าย
วิ่ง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 
กูรักเพื่อนกูรักเพื่อนไอ้สัตว์
ไปลงครับ
พี่กิตวิ่งยาวพี่กิตวิ่งยาว
กูรักเพื่อนไอ้สัตว์กูพามาหายไอ้เหี้ยอะไร
โอ้ยอ่ะ
เออ
โอ้ยบูมข้างหน้าดูดิ
มึงดูก็ได้กูพามาหาย
โอ้ยโดไอ้สัตว์เอ้ยนี่กานี่กา
ไหนวะไหนวะ
ขึ้นรถไอ้สัตว์ขึ้นรถขึ้นรถไอ้สัตว์ขึ้นรถ
บูมขึ้นรถขึ้นรถหารถหารถขึ้นหารถขึ้น
ขึ้นรถขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน
กูเยอะมาก
อุ้ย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 โดนตบ
เฮ้ยใครวิ่งลากซอมบี้วะ
กูเองไอ้เหี้ย
รถไหนขึ้นได้ไหมรถไหนขึ้นได้
รถสีน้ำตาลรถสีน้ำตาลขึ้นมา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 
ไม
กูขึ้นก่อนละ
่
อู้อู้ขึ้นได้เว้ยขึ้นได้เว้ย
เก่งหลังเก่ง
โคตรเยอะโคตรเยอะไอ้สัส โคตรเยอะ
กูกาแล้วค่ะ เย้กูกาแล้วค่ะ ตายเป็นล้านเลยจะตาย เอาไอ้เหี้ยแฟนคลับชุดน้ำเงินชุดสีฟ้าที่แฟนคลับกูไอ้
เกลี้ยง
เอาบอ
สัส ชุด
<laughs>
นี่
สีฟ้าแฟน
สีฟ้าแฟนคลับ
last shot
คลับกู
last shot
มีการเลือกแฟนเขาด้วยสอนคืออะไร
โอ้เยอะเยอะมากของ drop โอ้โห
ไอ้เหี้ยก็สีประจำเนี่ยกูสีฟ้าเว้ย FC บางคนยังไม่รู้ต้องบอก
ใช่เปล่า
กูสีเหลืองของกูสีเหลือง
สีมันทุกของเราจะเป็นสีประจำสีฟ้าสีฟ้าออก
เอ้ยมาแล้วมาช่วยเก็บของแล้วเพื่อนๆช่วยเก็บของแล้ว
ฟ้าออกเขียวๆนะครับผมฟ้าเขียวๆโอ้ยเหี้ย
ของเราเป็นสีเขียว
ไอ้สัตว์ยิงหัวหมุนเลยเหี้ย
เขียวเลย
ของบูมเป็นสีดำ
ไอ้มุมสีแดงไหมอ่ะ
ทำไมต้องสีดำวะ
สีระเบิดของมึงไง
ตาลีบันไงสัตว์ตาลีบันสไตล์
สีระเบิดชุดระเบิด
สีระเบิด
เอาสีตาลิบัน
สีระเบิด
สีระเบิดสีเป็นไงวะสีระเบิด
ตาลิบันของมึงอะ สีตาลิ
ไป
ผมว่าเรากลับ safe zone ดีกว่าไป
ไปลาก่อนทุกคนบ๊ายบายนะ
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรอ้วนเลยสัตว์เจอคลิปหน้าครับเจอคลิปหน้า
ไปไหนอะ
เจอกันคลิปหน้านะไปละ
คลิปหน้าบอกเลยมันแน่นอน
ลุยลุยลุย
ไป
มันแน่นอนทุกคนโอเคไป
กลับกูไม่ขับแล้วใครก็ได้ขับที
ติดแล้ววะติดแล้ววะ
โอเค
มาเดี๋ยวกูขับเองไอ้สัตว์
ไว้เจอกันคลิปนะครับบ๊ายบายครับ
บายครับ
ไปบ้านครับไปบ้านครับ
บ๊ายบายครับ
เฮ้ยเฮ้ยรอด้ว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 ย
ใครขับไอ้
เฮ้ย
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไปแล้ว
สัตว์ใครขับ มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ก็ใครขับคันยังไม่ขับเลยวะ
เฮ้ย
ใครขับอ่ะ
ใครนั่งกันได้
มาซ่อมได้
ซ่อมได้
ตอนนี้พี่เบิร์ดมาแล้วพี่เบิร์ดมาแล้ว
ซ่อมให้
AR ก็ซ่อมได้
วิดีโออ้าวโห
เป็นไง
อ๋อสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ยอด ยอดยอดยอดเหินเลยอ่ะ
เน่คุณรู้ตัวว่า damage เยอะหน่อย
เหินเลยอ่ะ
อย่าเราจะได้
อาลีโตไซมอน
ไปไกลไป
ไป go go เฮ้ย
ไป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  จิบะทา
ไอ้สัสมันตายเหี้ย
ไอ้บูมขับกูกลัวจังเลยว่ะ
ไอ้ เหี้ย
go go go.